ตรงนี้เป็นถนนเส้นสามสี่ศูนย์นะครับเส้นหลักของจังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเรานะครับทางเข้าแปลงที่ดินติดแม่น้ำท่าจีน สามไร่สองงานตำบลย่านยาวอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ครับสวัสดีครับพี่ต้นชวนชิมนะครับวันนี้พี่ต้นชวนชิมจะพามาดูแปลงที่ดินติดแม่น้ำท่าจีนนะครับ สามไร่สองงานตำบล ย่านยาวอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แปลงตรงนี้นะครับนี่เป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับคุณลูกค้านะครับเป็นแปลงสี่เหลี่ยมนะครับ อยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายเลยนะครับ บรรยากาศของแปลงแม่น้ำท่าจีนนะครับเดี๋ยวเราไปดูแปลงที่ดินกันนะครับ บรรยากาศของแม่น้ำท่าจีนนะครับคุณลูกค้า สามไร่สองงานนะครับตำบลย่านยาวอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แปลงที่ดินจะอยู่ด้านบริเวณนี้นะครับคุณลูกค้า ตรงนี้ก็จะเป็นทางตัวหนอนนะครับหน้ากว้างอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าเมตรนะครับคุณลูกค้า สามไร่สองงานนะครับตำบลย่านยาวอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีติดแม่น้ำท่าจีนนะครับ อยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายนะครับคุณลูกค้า ทางเข้านะครับเป็นทางคอนกรีตเข้ามานะครับไฟฟ้าประปาถึงหน้าแปลงเลยนะครับ พี่ต้นถ่ายด้านหลังก่อนนะครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับนี่คือบรรยากาศของแม่น้ำท่าจีนนะครับ หน้ากว้างประมาณเจ็ดสิบเมตรนะครับ ตรงนี้ยังไม่ชัวร์นะฮะคุณลูกค้าพี่ต้นแจ้งนิดนึงนะครับ แปลงที่ดินสวยงามเลยครับเป็นแปลงสี่เหลี่ยมเลยนะครับ ตำบลย่านยาวอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับทางเข้าแปลงที่ดินจะเป็นคอนกรีตนะครับ ถนนคอนกรีตเข้ามาถึงเลยนะครับ ชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายมีเพื่อนบ้านนะครับเหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัยนะครับ เป็นรีสอร์ทนะครับอยากจะทำเป็นรีสอร์ทนะครับหรือว่าลูกค้าจะทำเป็นร้านอาหารแนวคาเฟ่นะครับมีเพื่อนบ้านนะครับอยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายเลยนะครับ บรรยากาศโดยทั่วไปของแปลงที่ดินนะครับคุณลูกค้า อ่าอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือทางคอนกรีตนะครับ ยันปากทางเข้าเลยนะครับลงจากถนนเส้นสามสี่ศูนย์นะครับเส้นหลักของจังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเรานะครับลงมาไม่เยอะนะครับก็จะเป็นทางคอนกรีตนะครับตลอดเลยนะครับ แปลงที่ดินสวยงามนะครับเป็นแปลงที่เหลี่ยมเลยนะครับคุณลูกค้า นี่คือบรรยากาศของด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้านะครับคุณลูกค้า มีคอนกรีตไฟฟ้าประปาหน้าแปลงเลยนะครับ อยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปานะครับสะดวกสบายนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของพี่ต้นชวนชิมนะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด ศูนย์ สอง สี่ เก้า ห้าครับ ตรงนี้ยังเป็นต้นไม้ใหญ่เลยนะครับ คุณลูกค้า แปลงที่ดินสี่เหลี่ยมเลยนะครับ ราคาพิเศษสุดจากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ คุณลูกค้าสามไร่สองงานนะครับ ติดแม่น้ำท่าจีนนะครับห้าล้านห้าแสนบาทถ้วนนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด ศูนย์ สอง สี่ เก้า ห้า ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของพี่ต้นชวนชิมนะครับ สวัสดีครับ